ส.ภูมิภัทรครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์กว่าๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ส.โชคมีชัยครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็ ฉลามเสือพรเสน่ห์ก็ยอดแสนใจ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะเราตอนนี้อายุเท่าไหร่
ครับ 19
เราสูงประมาณเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักเราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
51 กิโลครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ เพชรนาราเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ออกไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ครับผม ศึกษาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็ประเภทฝีมือเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็เกมทีครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยนะแล้วดูอาวุธค่อยแก้กันตรงนั้นอย่างไฟต์ล่าสุดนี้เรามีต่อยไว้ยัง
ก็ ต่อยครับ
ไว้ที่ไหนวันนั้น
ต่อยที่นี่
เป็นไงบ้าง
เสมอกับวิษณุพรครับ
อ๋อเสมอเลยวันนี้เลยมีไฟต์ที่สองเลย
ครับ
แล้ว เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณ50-60ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สุราษฎร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ฝาก ชาวสุราษฎร์ครับ ติดตามผมด้วยครับวันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอน วันนี้เกิดไม่เกิด
เกิดครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชาย